โอเคน้องๆ โอ้โหน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะยาจบอนุบาลมานะจบอนุบาลแล้วขึ้นป.1 เลยนะ ดูเด็ดเดี๋ยวความหล่อความเท่มันดูพี่จะหล่อแล้วตอนนี้ ว่าพี่เป็นคนดังยูทูบเบอร์ ครั้งแรก ประเทศไทย เป็นยูทูบเบอร์ประเทศไทยนะโอ้โหตบมือดังตบมือขอบคุณมากตบมือทุกคนตบมือ ตบมือขอบคุณทุกคนที่มาตบมือให้ตบมือ FC ทุกคน แห่เอาจริงกันตบมือให้เอาดินะตบมือ ใครติดตามช่องนี้ก็ติดตามได้นะเพราะว่าพี่เป็นคนดังที่ ตอนนี้ก็คืออนุบาลจบขึ้นป.1 สุดยอดสุดยอดมาก ยอดหล่อโหล่ะ ซึ่งก็แบบ คือจบอนุบาลนะขึ้นป.1 อ่ะมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีนะครับสิ่งอะไรอัลลอฮ์ก็ตอบแทนครับน้องๆ ดีแล้วดีแล้วละขึ้นป.1 แล้วล่ะดีแล้วดีสุดในโลกดี ดีแล้วเพราะว่าอัลลอฮ์ดูแล จริงๆอ่ะจริงๆอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็ดูแลแต่แล้ว ดูแลแต่ท่านเนี่ย นั่นแหละคืออัลลอฮ์นะอัลลอฮ์สร้างมาอัลลอฮ์สร้างนะฮะอัลลอฮ์สร้างมีชีวิต ร้อยพันปีแล้วตอนนี้ก็ นะฮะอันนี้แหละคืออัลลอฮ์สร้าง ดินสร้างฟ้าสร้างฝน สร้างน้ำ น้องๆอ่ะน้องๆจบอนุบาลมาขึ้นป.1 นะมาชาอัลลอฮ์ขอและอัลลอฮ์ตอบแทนความดีอัลลอฮ์ให้ตอบแทนความ อัลลอฮ์ได้ความ ดีใจสมมติ แล้วแต่อัลลอฮ์ก็ตอบแทนสิ่งทุกอย่าง อันนี้คืออัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ตอบแทนความดีนะใช่อัลลอฮ์ตอบแทนความดีไว้ ตอนนี้เราก็จบอนุบาลมานะครับก็มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร นะครับอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มาชาอัลลอฮ์เก่งทุกคนเก่งมากๆทุกท่าน นะครับ เก่งมากเลยครับเก่งมากครับเก่งมากทุกคน FC ด้วยครับนะเก่งมากนะเก่งเก่งเก่งนะ เยี่ยมนะ มาชาอัลลอฮ์ด้วยนะ โอเคน้องๆก็ตอบแทนความดีด้วยนะครับโอ้ อีกครึ่งชั่วโมงก็พี่จะไปขึ้นห้องแล้ว ตอนนี้รุ่นพี่ตั้งแต่บอลอยู่ ตอนนี้รุ่นพี่แต่บอลนะดูดิ ตอนนี้คือมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะต้องดูดิ นี่ดูห้องสีฟ้า ใช่นี่ก็คือห้องประถมตรงนั้น ใช่นะคือน้องๆจบอนุบาลมาก็เรียนห้องนี้นะฮะ ดูดิ เพราะว่ามีเก้าอี้ไม้ อันนี้จำแบบ เพราะคือพี่อาจจะพี่ขึ้นประจำได้ พี่ไปซ้อมไอ้กีฬาสีมาแล้วก็ขึ้นข้างบน ครูสวัสดีครับ ขอขึ้นม.3นะครู นี่